สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เละเทะมาก วิโรจน์ถอนหงอกประยุทธ์ ประมาทถือดีไม่ฟังใคร ทำให้ประชาชนเดือดร้อน นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ ในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลที่สั่งซื้อวัคซีนมาน้อย เพราะในช่วงนั้นสามารถบริหารสถานการณ์ได้ดีว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นไม่ใช่การระบาดภายในประเทศ แต่เป็นการระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก ในช่วงนั้นสถานการณ์อาจไม่ได้ร้ายแรง แต่รัฐบาลควรจะตั้งสมมติฐานกรณีเกิดฉากทัศน์ที่ร้ายแรงที่สุดไว้หากเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทแห่งหนึ่งก็คงต้องลาออกแล้ว การบริหารวิกฤตระดับโลกที่มีความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆ ก็เป็นตัวอย่างให้ดูแล้ว ดังนั้นรัฐบาลต้องสร้างฉากทัศน์ให้รอบคอบและรัดกุมขนาดปัจจุบันยังไม่ถึงขั้นเลวร้ายที่สุดยังเละเทะเช่นนี้ การเป็นรัฐบาลที่ดีที่ต้องบริหารราชการแผ่นดินและต้องรับผิดชอบชีวิตประชาชนคนไทยทั้ง หกสิบเจ็ด ล้านคนต้องเตรียมการในทุกฉากทัศน์โดยเฉพาะฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุด นายวิโรจน์กล่าวอีกว่าการที่พลเอกประยุทธ์ออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้สะท้อนว่านายกคนนี้ประเมินสถานการณ์ต่ำเกินไปและบริหารราชการแผ่นดินด้วยความประมาทถือดีไม่ฟังคำชี้แนะหรือคำแนะนำของใครทำให้ประชาชนทั้งหมดต้องอยู่ภายใต้ความเดือดร้อนทุกหย่อมย่าต้องได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การที่รัฐบาลถูกกล่าวหาว่าประเมินสถานการณ์ต่ำเกินจึงไม่ได้เป็นการกล่าวหาที่เกินไป เพราะวันนี้แม้รัฐบาลจะไม่ได้สารภาพสำนึกในโทษและขอโทษประชาชนแต่มาตรการที่ออกมาอย่างล่าช้ารวมถึงการตั้งคณะกรรมการจัดหาวัคซีนทางเลือกและการเจรจากับบริษัทวัคซีนยี่ห้ออื่นเพื่อนำเข้าเพิ่มอีก สามสิบห้า ล้านโดสเพื่อฉีดให้ทันภายในเดือนธันวาคมนี้ก็คือสารภาพเชิงพฤติกรรมอยู่แล้วนายวิโรจน์ได้โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ระบุว่าในที่สุดสิ่งที่ผมพยายามพร่ำบอกให้รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของการกระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีนเพื่อให้รัฐบาลสามารถดำเนินการจัดฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้อย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยที่ประชาชนไม่ต้องมาแบกรับความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น จากรายงานข่าวที่ผ่านมา รัฐบาลได้เร่งติดต่อเจรจากับผู้ผลิตวัคซีนยี่ห้ออื่น และได้ข้อสรุปว่าจะเร่งจัดหาวัคซีนทางเลือกอื่นอีก สองถึงสาม ยี่ห้อ โดยกำหนดเป้าหมายว่าจะฉีดให้กับประชาชนภายในธันวาคมนี้ อย่างน้อยสิ่งที่ผมได้ติดตาม ตรวจสอบและพร่ำบอกเกี่ยวกับวัคซีนมาโดยตลอด ก็สามารถเป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่ทำให้รัฐบาล หนึ่ง มีสำนึกถึงความเร่งด่วน Sense of Urgency และกระตือรือร้นที่จะเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเพิ่มมากขึ้น สอง ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องการกระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีน วัคซีน Diversification มากขึ้น จนนำมาซึ่งข้อยุติทั้งการจัดตั้งคณะทำงานในการจัดหาวัคซีนทางเลือก จนเกิดการเจรจาเพื่อจัดหาวัคซีนยี่ห้ออื่นมาฉีดให้กับประชาชนได้ในที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ